เอา
สวัสดีจ้า แม่อุดร
ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ
จ้า
อืมเป็นจั่งใดน้อฝันดีบ่น้อเลขแม่ให้ไปแต่โดนแต่นานบ่มาพิมพ์เข้ามาเลยบ่
โอ้ เอา อันพี่น้องทางบ้านเนาะแม่ เพิ่นว่า เลขติดเก้านั่นซื้อบ่ได้แล้ว
อืม
จ้า เลขติดเก้าซื้อบ่ได้
อืม
บัดนี้ก็เลยสิมาถามแม่ว่ามื้อนี้โค้งสุดท้ายมื้อวันหวยออกน่ะแม่
อืม
เออ แม่มีตัวใดให้พี่น้องบ่จ้ะ
อืม
ที่บ่ บ่ติดเก้า แต่ว่า อั่น แม่ได้มาตัวดีไปเมื่อคืนฝันดีบ่
มันก็ได้ อั่น โอ๊ย มื้อคืนนอนหลับดีแต่ว่าบ่ได้ฝัน แต่ว่าแม่ก็คิด อธิษฐาน คิดว่าหรือเลขห้าเก้าสิเข้าบ่อีพ่อ ห้าเก้าหกเก้าคำนวณมื้อนี้น่ะสิเข้าบ่ ห้าเก้าหกเก้าเก้าเก้า อันห้าหกแม่ว่าจั่งซี้นะ
จ้า
เลขตัวนี้สิเข้าบ่พ่อคันสิเข้าให้ลูกเต้านอนหลับดีเด้อว่าซั้น
อืม
หลับดีตัวบาดนี้จึงดันจังมาจี้มือนะ <laughs>
แต่ว่าถ้าผู้ใดเอาตั้งแต่ต่องวดที่แม่บอกนั่นสิได้อยู่เนาะแม่
อืม อืม
สิ สิซื้อได้อยู่
แม่น ซื้อได้อยู่
บัดนี้ผัดว่าอั้นแล้วว่าซั้น
อืม แต่ว่าอั้นสิว่านำจั่งใดน้อ
จ้า
อืม
เอ้า หลานมาจี้มือจั่งใดล่ะแม่เมื่อคืน
หลานมาจี้มือ
อือ
เอามือจั่งซี้ล่ะนอนหลับหลับล่ะ
บ่แม่นเพิ่นบอกเลขติแม่
<laughs> นี่บอกเลขแม่บ่แม่นอนหลับหลับมาจี้มือแง
เพิ่นเคยเฮ็ดจั่งซี้บ่แม่
กๆๆๆจั่งซี้ บ่เคยเฮ็ดจักเที่ย
เออ
เออเดี๋ยวนอนบ่หลับแล้วมาจี้มือแม่แม่ก็นอนเฉยแหล้วเนาะแม่ก็บ่รู้บัดนี้ยอกๆๆอยู่ยอกไปยอกมาฮ้วยเฮ็ดหยังว่าซั้นเดะว่าฟังฟังเพิ่นว่าหลานว่าน่ะฟังอิหยังฟังเสียงอิหยังเพิ่นว่าเอาเสียงอิหยังพระเพิ่นไปบิณฑบาตเพิ่นตีระฆังตัวว่า
จ้า
เออบ้านเป็นหยังล่ะหามโอ๊ยอยู่บ่อยู่น่ะอันแม่น้อยว่าซั้นอยู่บ่อยู่เป็นอิหยังอีกจักเขาโยนอิหยังขึ้นเทิงหลังคาเฮาแหมเพิ่นว่า
อื
ขึ้นเทิงหลังคานั่นแม่ก็บ่รู้ยินแหล้วแม่หลับเนาะขึ้นเทิงหลังคาเรือนเฮาแหมเพิ่นว่าโอ๊ยมันบ่มีหยังดอกหามว่าซั้นว่าอันมันมันสิเป็นหยังล่ะขึ้นเทิงคาเติ้งโลดบักแฮงเพิ่นว่า
ม จ้า
บ้านนี้แม่ก็เลยว่ามันบ่มีหยังดอกขึ้นเทิงหลังคาน่ะมันสิมีบักม่วงบักม่วงมันหล่นลงใส่แม่ว่าจั่งซี้เออ
<laughs> เพิ่นย้านติแม่
จักย้านบ่ย้านซุเที่ยบ่เคยเป็น
อืม แต่ว่าก็บ่กล้ากวนแม่ใหญ่เนาะ
บ่กล้ากวนซุเที่ยนอนหลับดีแต่ว่าเมื่อคืนนี่เป็นหยังคือกวนแม่แล้วมาเฮ็ดแงกๆๆๆบาดก็อิหยังเขาโยนขึ้นเทิงหลังคาดังเติ้งโลดเพิ่นว่า
อ้อ จ้า อืม แม่ได้ยินนำเพิ่นบ่
แม่ บ่รู้ยินแต่ว่าเพิ่นรู้ยินผู้เดียว
โอ
เพิ่นรู้ยินผู้เดียวหรือก็เลยว่าเอ้าหรือบอกเลขแม่บ่แม่ว่าจั่งซี้
้ จ้า
อันดังเติ้งโลดเพิ่นนอนบ่หลับเพิ่นว่าจักผู้ใดโยนอิหยังขึ้นเทิงหลังคาเฮาหลังคาเรือนเพิ่นว่า
อื
ขึ้นเทิงหลังคาเที่ยหนึ่งเพิ่นว่า
ม จ้า
โยนขึ้นเทิงหลังคาเที่ยหนึ่งคันโยนขึ้นเทิงหลังคาแม่ก็ตีว่าเป็นอันเรือนแม่นบ่อันหนึ่งน่ะมันก็สิเป็นห้าหนึ่งนั่นตั่ว
อืม
เออห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
อืมคันเลขตัวนั้นมันอั้นน่ะนะ
แล้ว หลานก็มาจิ้มมือ
มาจี้มืออยู่จั่งซี้ล่ะ
ก็ห้า มือก็ห้าเนาะแม่
มือก็ห้า
แล้วมือหลานอีกหนึ่งนิ้วบ่แม่
มือหลานก็หนึ่งนิ้วก็จี้อยู่จั่งซี้
โอ
จั่งว่าแม่ว่าคันเลขม่วนนั้นมันซื้อบ่ได้ที่แม่บอกแต่เนิ่นๆมันซื้อบ่ได้
้ ให้มา จ้า
ก็จับมาโค้งมาเอาโค้งสุดท้ายนี่เป็นจั่งใด
อ๋อโค้งสุดท้าย
หลานมาเออหลานมาจี้มือน่ะ
อื
แล้วก็โยนอิหยังบุขึ้นเทิงหลังคาว่าซั้นเพิ่นรู้ยินเที่ยหนึ่งเพิ่นว่า
ม จ้า
ขึ้นโยนใส่เรือนก็สิห้าหนึ่งนั่นตั่วแม่นบ่
อ๋อ ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
อื
ใส่เรือนน่ะห้าหนึ่งเอาห้าหนึ่งนี่ล่ะ
ม จ้า ห้าหนึ่ง
บัดนี้ศูนย์เจ็ดก็คือสิอั้นล่ะแม่นบ่
ศูนย์เจ็ดน่าจะอั้นแล้วล่ะจ้ะ เอา
ศูนย์เจ็ดก็เอาหนึ่งเจ็ด
แต่ว่าก็สิเขียนไว้ในกระดาษให้คือเก่าล่ะแม่ให้
เออ
ห่าพี่น้องเพิ่นมีผู้ซื้อได้เนาะ
อาผู้ซื้อได้ก็เอาในนี่ล่ะแต่ว่านี่แม่โค้งสุดท้าย
จ้า
แม่เลยว่าหลานบอกเลขแม่บ่คือมาจี้จี้จี้
ห้าเก้าหกเก้าก็มักคือเก่าแม่นบ่แม่
ก็มักคือเก่ามักม่วนนี่ล่ะแต่ว่าสิซื้อได้บ่คันซื้อได้ก็ไปเอาเอาตัวเก่าเรานั่นล่ะ
อืม แต่ว่าห้าหนึ่งกับหนึ่งีเจ็ดนี่ตัวสำรองไว้บ่แม่
แต่ว่ามันหั้นนอนหลับด อันนี้ตัวสำรอง
อืม
อันห้าหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดหนึ่งน่ะมันเป็นเจ็ดก็ได้เด้อหรือสิออกตัวเก่า
จ้า
ก็ให้คิดเอาเพราะว่า
แม่มั่นใจบ่ เดี๋ยวสิวงไว้
แม่ก็มั่นใจหนึ่งห้าอยู่ซั้นแหล้วเดี๋ยวนี้น่ะ
มั่นใจหนึ่งห้า
แต่ว่าตัวเก่าน่ะมันซื้อบ่ได้แล้วคันซื้อได้ก็ซื้อ
อืม ก็เอาตัว
แต่ว่าในใจแม่ก็อั่นมักก็ตัวเก่านั่นล่ะแต่ว่าตัวนี้โค้งสุดท้ายนี่หนึ่งห้า
จ้า
คันโยนอิหยังใส่เรือนน่ะหลานก็นอนบ่หลับก็มาจี้มือแม่อยู่จั่งซี้
บ่เคยได้ยินจักเที่ยแม่นบ่แม่
แม่น
โอ
ทั้งบ่เคยมันบ่เคยมาจี้มือจั่งซี้จักเที่ยมาจิ้ม
้ คันแม่นปลุก ก็สิเอิ้นโลดแม่นบ่จ้า
แม่นก็สิเอิ้นโลดมันบ่เคยจี้มือ
เออเมื่อคืนนี่แปลก หลานจี้มือ <chuckles>
แปลก เออจี้มือจี้จี้จี้จั่งซี้จนสะดุ้งอะนะ
เออ
บัดนี้ก็เลยว่าเอ้านี่มันบอกเลขแม่บ่ว่าซั้นว่าน่ะมันก็สิออกอยู่มือแม่อยู่เดะล่ะนี่เนาะ
ตัวใดแม่
นี่เบิ่ง
เอา เอาขึ้นเอาแบใส่กล้องให้พี่น้องเบิ่งโลดแหม
นี่มือเบิ่ง โอ๊ยมันมันเหลี่ยมแหมเห็นอยู่บ่
มันเป็นเห็นอยู่จ้ะ เห็นอยู่
นี่เด้อ
หยับเข้ามาจักหน่อย เอาค่ะ พี่น้องคะ ตรงใดแม่ชี้แหน่จ้ะ
นี่นี่
อือพี่น้องเห็นเป็นตัวใด
แม่ว่าเห็นเป็นสิบห้าเดะ
เอาเป็นสิบห้าก็ตรงกันกับห้าหนึ่งแม่ตัวนี้
เอออยู่จมูกก็สิบห้า
จ้า
อยู่จมูกก็ห้าหนึ่ง
จ้า
แม่นบ่
แม่นจ้ะ
อยู่หลังแม่น่ะก็ห้าหนึ่ง
เอา อันคันพี่น้องทางบ้านเบิ่งบ่เป็นนะคะ สำหรับแม่อุดรเลามีเซนส์เนาะ เลาก็สิเบิ่งออกเนาะค่ะ สำหรับเราก็สิเบิ่งบ่ออกปานใด <chuckles>
<laughs> ตัวน้อยๆนี่แหมนี่แหม
จ้า เอาให้แม่เบิ่งให้ล่ะค่ะแม่
หนึ่งห้า เออบ้านนี้ก็นี่นี่ อยู่หลังนี่อยู่หลังนี่ นี่
อืม
เห็นบ่นี่ นี่นี่นี่มันเป็นเลขหนึ่งมันสิเป็นเน่านี่เป็นเลขหนึ่ง
สิเป็นเน่าบ่
อันนี้นี่นี่มันสิมาเป็นเลขห้าเลยมาจั่งซี้แม่ว่านี่
อืม จ้า
นี่มันเป็นเลขหนึ่ง
แต่ว่าอันนี้ อัน จันจิราเห็นนำอยู่ห้านี่ แต่ว่า
ห้านั่นน่ะ
จ้า เห็นห้าน่ะโตบักใหญ่หนึ่ง
แต่ว่าคันน้ำสี่ผู้หญิงน้ำสี่คันเป็นสามตัวนะ
จ้า
สี่หนึ่งห้าห้าหนึ่งสี่ก็ได้บ่
เอา เอาใส่บ่แม่
แต่ว่าคันตัวนั้นซื้อบ่ได้เราก็หันมาตัวนี้มันก็คือสิบ่อั้นติเนาะ
สี่หนึ่งห้าบ่
เบิ่ง แม่น สี่หนึ่งห้าบ
เดี๋ยวลูก่สิใส่ให้เด้อ สี่หนึ่งห้า
เออสิอั้นบ่แม่เบิ่งเลขอั้น
เอา เอาให้หางหนึ่งนี่ล่ะแม่ มื้อนี้โค้งสุดท้ายพี่น้องเอาแขนๆโลด
อืมโค้งสุดท้าย
เอาแม่ยกให้พี่น้องเบิ่งแหน่จ้า
อืมน่ะ เห็นบ่
เห็นอยู่ค่ะ
มันเหลี่ยมบ่
บ่จ้ะ ชัดแจ๋ว
เออ
เอานี่เด้อค่ะ
นี่ล่ะเห็นหนึ่งห้าห้าหนึ่งนี่ล่ะหนึ่งห้าห้าหนึ่งคันตัวนั้นน่ะซื้อบ่ได้เราก็หมุนมาตัวนี้เบิ่ง
ห้าหนึ่ง จ้า ถ้าห้าเก้าหกเก้าเต็มเนาะ ก็แม่ก็เลยให้มาห้าหนึ่งกับสิบเจ็ดโค้งสุดท้าย
แม่น โค้งสุดท้ายก็เลยมาให้ตัวนี้ล่ะโค้งสุดท้าย
วันหวยออกเนาะแม่
แม่น
จ้า
แต่ว่าอันเลขอันพระแม่ธรณีแม่ขอเพิ่นน่ะนะแต่ว่าเห็นเป็นอันเป็นแปดห้าสอง
อืม อืม
เป็นแปดห้าสองเลขแม่ธรณีน่ะ แต่ว่าสองห้าคือสิบ่มานำกัน แต่ว่าคันมาก็สิมาห้าแปดหรือสิออกตัวเก่าคือสิออกตัวเก่าบ่ห้าเจ็ดห้าแปดคือเก่าอะนะ
อืม ห้าแปด อืม
คันตัวนี้มันอันอันนั้นน่ะนะเฮาหันหัวมาทางนี้ห้าเจ็ดห้าแปด
จ้า
คันแม่นตีอันนี้นะแต่ว่าเลขอยู่โตแม่น่ะมันมีห้าหนึ่ง
อืม
ห้าหนึ่งแต่ว่าหนึ่งนี่มันเป็นเลขเจ็ดก็ได้ เออ แม่นบ่คันซื้อตัวนี้บ่ได้เดี๋ยวสิว่าแม่อันบอกหลายตัวแต่ว่าแม่แม่ก็เลยว่าตัวนี้ล่ะแม่ก็ได้ตัวนี้ล่ะแต่เริ่มแรกน่ะ
จ้า จ้า
ก็คันว่ามันอั้นเบิดแล้วก็จักสิว่านำจั่งใดแต่ว่าทางพุ่นว่าอั้นก็ซื้อไว้ แต่ว่าก็มาหันเอานี่
จ้า
อันห้าเจ็ดห้าแปดก็หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่ง
อื
เอาให้มันได้แม่นบ่
ม จ้า
สี่ห้านี่แม่ยิ่งน้ำสี่นี่ล่ะแม่ว่าน่ะ เอาให้มันได้เด้อมื้อนี้น่ะ
เอาห้าแปดลงอยู่บ่แม่
ห้าแปดลงแน่นี่สิว่าบ่ลงให้ ห้าแปดเพราะว่าห้าเก้ามันดับเด้
ให้พี่น้อง
ห้า
เอฟ ซีเพิ่น
ห้าเก้าน่ะมันอั้น
เลือกเอาเนาะ
เออห้าเก้ามันอั้นนี่ล่ะเฮาก็ลดลงมาแต้มหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่านี่ล่ะนี่ แม่ธรณีเพิ่นก็ให้อันแล้วแต่ลูกสิไปตีเอา เห็นแม่ธรณีเพิ่นให้น่ะแปดสองห้า
อืม
เออ ตีเอาฟังความฟังความเว้าเทวดาเพิ่นก็ให้มาแต่ต่องวด แต่ว่าคันซื้อบ่ได้ก็มาเอาตัวนี้โค้งสุดท้ายแม่ให้เท่านี้ เออ
จ้ะเอา
ก็สิพอซื้อได้อยู่ติเนาะ
ให้ร่ำให้รวยทุกคนนะคะ
ซื้อทันบ่
พี่น้องค่ะ
เออ อันนี้ก็เป็นแค่แนวทาง
ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ
อ่า
ในการรับชมค่ะ
อืมให้ร่ำให้รวยเด้อ อันปิดแล้วบ่บัดอืม
ค่ะค่ะ
ให้ร่ำให้รวย
แม่อวยพรให้ เอฟ ซี แหน่เด้อจ้ะ
สาธุ เอฟ ซี เอ้ยให้ถูกทุกคนเด้อมื้อนี้ให้ร่ำให้รวยเด้อให้ไปแอวอันไทย
จ้ะ
แอวรัฐบาลเด้อเทวดาเอ้ยมื้อนี้รัฐบาลสามโมงครึ่ง
จ้ะ
ให้ร่ำให้รวยทุกคนเว้าอีหยังออกไปก็ให้ออกตรงแม่เว้านี่ล่ะ
สาธุจ้ะ
<laughs> สาธุให้ร่ำให้รวยเด้อให้สุขให้หมานกัน
ค่ะสำหรับแนวทางแม่อุดรนะคะก็ขอบคุณค่ะ
อืม มึงปิดแล้วบ่
พี่น้องเอฟ
น่ะ
ซี โชคๆหมานๆสุผู้สุคนเด้อค่ะ
คันเก้าหนึ่งมันก็อัด เก้าหนึ่งมันก็ดับ เก้า